สบายดีพี่น้อง
ทำได้แล้วยังก็สบายดีพี่น้องโอ้ยมึงร้าน
มื้อนี้นะข้าวดีพี่น้องเอ้ย ยายลากับพื้นเพิ่นได้ล้านซ้าย
โอ้ยฝืนเด้อได้ล้างจายเออ
สาวนง สาวนงน่ะเพิ่นไปคลอดลูกมื้อเช้านี่เฮาก็มาวังหาโมงนี่เนาะไปกับยายเงิน เพิ่นได้ลูกซ้ายเด้อพี่น้องเอ้ย
เหลื่อมสายได้ร้านเขานะคำแสงนะ
เออเหลื่อมตาขยิบขยิบอยู่
เออ เจ้าสิว่านะได้เห็นอะไรน้อยๆกะ มันจักเหลื่อมตาจะเคยเห็นมาลุงแขกหรือน้อยก็ไม้ไม้ก็แท้
เนาะ สามโลสามผู้เด้อพี่น้องเอ้ยลูก
สามโลสี่คน
สามโลสี่บอก
เออ
อืมเพิ่นก่อนเกิดน่ะตอนเจ็ดโมงหมดน้อง
เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้าพี่น้อง
เจ็ดโมงเช้าสาม
เลขบ่จักเป็นหวยบ่จักเงิน
เด็กเล่าอ่ะ
เพิ่นมาเพิ่นก็อยู่กำพี่น้องเอ้ย กินน้ำฮ้อน
เออกินน้ำกินน้ำเอาดิ
ต้มน้ำฮ้อนกิน
ไม่กินยัง
เห็นอยู่
อยากไพ่นั่นแต่เก่าเนาะเขาเพิ่นยังบ่ทันได้เอาไพ่เขาพื้นเนาะ ยังบ่ทันมีหมู่มาอยู่พี่น้อง ว่ามาเล่นน้ำยายยายนง
หมูเขาท่านมาเขาไม่กินข้าวเหรอ
ยายลา
ไม่กินข้าวแล้ว
ซื้อตั้งซื้อแนวใดก็ บ่น้อง
คืออะไรเหรอ
น้องอิหยัง
น้องแนนน้องนี่ยังน้อง
เนมน้องเนม
น้องเนม
โอ้ย
อ้ายน่ะซื้อเน
อ่า
หรือน้องน่ะน้องเนม้
โอ ย เอ้ยเอ้ยเอียงในลูกขยิบขยิบอยู่นะลูก บอกพ่อเฒ่า
เหลื่อมตาบ่อยู่ไกลปานนี้ก็เหลื่อมตาบ่
บอกพ่อเฒ่าว่า บอกพ่อเฒ่าว่าจวดให้เขาไปจวดร้านได้เลยนี่
จวดนั่นได้เฮ้ย
จวดในในแรกนี่อีเช้าพวกเราเห็นเป็น พ่อเราเห็นเป็นมั้ยจ๊ะ
มันจังบ่ตื่นบ่
เออมันยังมาตื่นยังมันก็ยังมาตื่น
อืม
ผมน่ะร้ายกว่าอ้ายนะผมนะ อ้ายหัวลาก
ได้ง่ายขนาดเพิ่นว่าพี่น้องเลย
อ้ายหัวลากได้เนาะมันหัวลากเนาะ
ลงแต่รถแล้วก็เข้าไปโรงหมอแล้วก็ออกเลย ผู้ที่สองให้เนาะ
มาข้างเอ้ยโล
อันได้ยินยายเงินว่าว่าสาวนงเพิ่นน่ะเพิ่นพื้นเพิ่นดีใจจนว่าหายน้ำตาไหลเพิ่นว่า ได้ออกมาแล้วนะ แม่นบ่น้อง น่ะ <laughs> ขางัวแล้วนะเฮ้ยออกกำนี่ ตัวว่าว่าตัวสิข้าง
ขาเนาะ แขกเอ้ย
ตาเอ้ย
ต้อนรับควันหลานเฮ้ยยายล่าขางัวแล้วแหละ
จะพาดำ จะพาดำหน้าเด้อถามมาผูกแขนร้านกันเด้อ
อืม
เจ็บท้องก็พ่อแม่
น้องเนม เจ็บท้อง เป็นหยัง
พ่อยังเห็นนะ
เจ็บท้องก็พ่อ
โอ้กระเพาะกันนะพวงไปซื้อมันกินรถยากัน เอาอีกคำค่ะข้างนอก
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวเพลนบ่
มื้อนี้กินข้าวกับหยังกินอยู่
กินไก่อีกอะ
อืม
กินไก่ข้าวเปียก
น้องเน สบายดี
ไปดีแล้ว
สบายดีนะลูกไว้ไว้
อันนี้ลูกชายกกเพิ่นเด้อ
สบายดีนะลูกอ่ะสามปีปลาย
จักปีเลยน้องนะ สามปีน้องไผนี่นะ ข่อยสิเอาเด้อหายุ
หายปะ หายปะลูก หายปะเท่าแขกอยู่
ฮะ บ่หายบ่
บอกว่าจะหายอยู่ปะเท่าแขกนะน้องนะ
ได้ยินเจนี่นนว่าสิขึ้นมาซ้อมเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นสิมาหรือบ่ครับเจเงิน
เจเงินมาแล้วเจเงิน
บ่าวแขกก็มาเล่นออกมานอนนาแหละ
เจเงินนะมาอยู่แล้วเจเงินนะ
มาบ่
มา
สิมานอนพี่บ่เพิ่น
เออเราจะมานอนอยู่ที่แล้ว
อืม
เจนี่นอนนะได้ที่มาประมาณ
<laughs> เจนี่นนเราก็ว่าสิมาอยู่
อืม
มาเล่นน้ำอยู่
ยังมาส่งคือกัน
<coughs> อืม
น้ำน้อย
ทีมงานย่างละท่งเลย ก็ต้องย่างสั้นละ เน่สิหายบ้านน้องนะ
ไม่เท่าอยู่
สิเมื่อเป็นน้องกันคุณทวี
เดี๋ยวแม่กินเปียก
สาวสมศรีก็มาล่ะเด้อ
ร้อย ร้อย ร้อย
สมศรี หวัดดีค่ะสมศรี
สวัสดีครับ
หวัดดีค่ะ
อืม สวยเด้อค่ะนี่กลางคืนหนาขาวขาว เมื่อนี้เขาได้ยินข่าวว่าไปดำนาบ่
แม่น
เดี๋ยวจักลอยเฮ้ย
สองรวย
ป้าดเธอปั่นให้กันไส้นะที่เฮ้ย
แสนหนึ่งแล้วอ้าย
โอ้ย
โอ้ยอหย่างเฮ้ย
แสนฝาย
ฮะ
เลาะเออสองร้อยนะแสนป่ายเลยนะฮะ
แม่นบ่
ว้าย
อยู่ห้องหมอแล้วเขาไล่ลอยแล้วเท่าใดน้อง
บ่ได้ถือลองมอ
อืม เพิ่นเจ็บท้องพี่น้อง ต้องก็ได้ลูกมาเพราะว่าเจ็บท้อง
อืม
เจ็บแห้งบ่น้อง
เย็บวิท
เจ็บบีด สิว่าเจ็บท้องอีหยังบัดนี้คันว่ากระเพาะก็บ่แม่นนะ
มันมีที่เพาะนะเหมือนกัน
เดี๋ยวพี่โอ้เสือไปให้เขาไปยืนในพี่
อะไร
ห้องก็เจ็บบางค่ำนี่เนาะ
แล้วเอาเสือไปยืนในพี่มั้งแน่ เขียนอะไรกินนั่นน่ะบ่
เจ็บบางนึงนี่เพิ่นว่า
ฮะ
กูก็เดียวก็เคยเป็นอะ
ทีลาบ
ใช่
โอ้ยเสียอีกแล้วบัดนี้นะ
สวัสดีน้องจื้นสวัสดีค่ะ
ยืน เอาเคียงไป
ขึ้นมานอนน้ำปลาสมบ่จื้น อืม
ยืน นั่นเอาเคียงไปอีลุงนั่นนั่นนั่นเอาออกหมอน้ำห้อนนะนั่นนะไห้นั่น
ผัวเพิ่นยังไปซื้อยายังบ่มาเนาะบ่าวใหญ่นะ เมียเพิ่นเจ็บท้องนี่ไปซื้อยาดีเจ็บท้องมาให้ สาวนงเพิ่น
เฮ้ยเราตัวมานอนพี่บอก
ไผ
ตัวนั้นแหละมามาพี่
เราสิมา
บ้าบ่
แล้วมาเล่นซื่อๆนั่นแล้วก็มา
ก็มาเล่นนี่แหละ
มาเล่นไพ่แล้วว่ะ
ป๊าดโธ่บ่ธรรมดาเด้อสู เล่นหูเล่นตา
นี่ได้กูหาเว้ย
หัวแบบนี้อย่าคือแก้วน้ำมาอันนี้
ไปนอนเหมย ตายแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะแก้ว แก้วแก้วน้ำมาน่ะบ่งามบ่
เอออ้ายมันเห็นมันถอดข้าว
บ่
ว้ายมันมีคาบงามคาบบ่งามเด้อแก้วน้ำมาอันเด้อ
อันมันกระตานะมันมีดีนะฮะ
เลิกจังมองไปดำนาน่ะชม
สี่โมง
ไปดับมังผาย
มีดนาวกูไปได้สิก็สิลาบก้อย
บ่ายสี่โมงสี่โมง บ่ายสองโมงเราก็ลงแล้วก็อัน
ไปหังผายมัน
ห้องก็บอกควันเมื่อเอิญนั่นก็ไปอีก
ควันใช่
ควันอันนี้ได้ควันเนี่ยควัน นี่นะนี่ควันเขาอันแม่บักขูดนี่
ผ้าไหนเนี่ย
เออมันมันคึมพุ
เออ ไม่ผ้าแล้ว
คนจะค้นเข้าไปมัน
โอ้
บ่สม
ย
สิบปลาย
อืม
แล้วใส่ต้มไก่เป็นยอดเป็นยอดแล้วเนาะ
อืม
มันจะกินได้ค่ะนะ
อืม
ตำใส่อันอันนั้นอะไร ตำใส่อันหกกับอัน เสีย เออกับเกลือ
บางนาวน่ะบ่มีสัมปจักฮะ
เย็บแต่ปัญญาย่าง
ทีลาบนะมีบางนาวอยู่บ่
แม่ก็เจ็บตีน ตีนเป็นไข้เป็นน้อง
จักเจ็บเป็นยางเลาะอยู่กูกันเหี้ยกูเด้
เราแล้วมาหัวข้า
เออ
จะไปกรอบ
หันแหวแบบได้เฮ้ยหันแหว ว่าให้ภาษาลาวเบิ่งดูเฮ้ย
ขันเจียว
ฮะ <laughs> กินน้ำฮ้อนละบัดนี้นะ อยู่ไผล่ะพี่น้องเอ้ย
กูละลอยอยู่เด้
พูน
แล้วกูก็เนาะ
ด่างแฮก็เอามากวมข้างแน่ ต้องประเพณีมันเนาะอยู่กำมาแต่หงหมอแล้วก็
มาทำเอาเบิ่งเดียวอันตาเป๊ะได้ดูเอ้ย กินข้าวอัน
กินเบิดมื้อละจักหมอเจน้อง
ต้องใส่โอเนี่ยมันมันโบยเนี่ยมันอันโหยได้เลยเนาะ
ที่หาหมอนี่แหละ
อร่อยนะคะนะจ๊ะ
เอามื้อละแปดหมอเลยเฮ้ย
มือเดียวหมอนะคะ
อะไร ดิฉันได้หมดไหม ดิฉันได้หมด
เที่ยวเหี่ยวอยู่เบิดคืนแล้วนะคันกินมื้อละแปดหม้อ
กลางคืนกิน
เนี่ยทูแห่งก็ดีแล้วฮะ
อืม
ใช่ป่ะ
ไม่รู้หรอกมัน
กินฮ้อนๆเลยเฮ้ยน้ำฮ้อนนะ
เขาบอกกินน้ำตาลไม่กินน้ำหอมนี่
เออหมอบ่ทันให้กินน้ำฮ้อนเนาะ
อะไร
กินน้ำอุ่นบ่ให้กินฮ้อนเกิน
ใช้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 
เอา
อ้าวตัวเสิร์ฟก็แพ้บ่เฮ้ย
อ่ะ
ป๊าดถมกหน้าควันทนทวนเนี่ย
กาแฟก็มันไม่อยู่มากิน
โฆษณาดีขนาดสาวสมศรี
บ่ทันได้ซื้อมาให้เขาซื้อได้มืออื่นเขาบอกมาอีกแล้ว
พี่น้องมาฮอดแล้วก็ย่าวกินน้ำฮ้อนมานี่นะ กินแข้งคือยุดกำ
ใต้บอกกันเลย
จอกหนึ่ง
ใต้แกเลยบ่มึง
โอ้ยยายสมศรี
นี่โนนตัวคือบ่ขึ้นมาจะเชื่อเฮ้ย
จ้ะเจนี่โนนหลอกแล้ว ท่านเป็นพี่ก็หลอกก้อนนะเจนี่โนน หลอก ยังเป็นคนเจนี่โนน ถือเขียวเจช่วยสมศรีเลยแบบ
ก็ลอยได้กู กูโหเขาบริกับผู้แหงแล้วจิว่ากูโหอีก
กินแล้ว
นี่นอนยังบ่เห็นมาเนี่ย
โอ๊ย
มึงโทรไปหาด้วย
ฮ้อนอันนี้คันจะกินกันจะมันลวกลิ้นนี่
โอ้ยมันหอจะได้มันเย็นก็ได้มันรู้ไหมเมื่อกี้
แซ่บเฮ้ยหอมน้ำน้ำมันอยู่กำโตนะ
มันหวาน
กินเบิดมื้อละสิบหม้อพุ่นกันเองนี่
โอ้ยเปลี่ยนกินดีกว่า ไปนอนเลย เออ
เบิร์ดก็ไปตัดเอาเบิร์ดก็ไปตัดเอาไม่พออีมาตก
ตัวละกินเบิดมื้อจักหมอสมตัวอยู่กำนะ
สี่ห้าหม้อ
สี่หาเท่านะ
ห้าหม้อเออทั้งหมด
อืม
ลงหมดนะ
ตัวอยู่จักคืนตัวนะ
อีแม่ให้อยู่สักมือ
แต่เก้าน่ะผู้ไทยน่ะให้อยู่สามเก้าเลยเฮ้ย
สิบมือ สิบมือสิบเอ็ดมือเนี่ยก็ออก
น้อยแท้ ท่านกูนี่
อยู่ลงแล้ววะอีหลงเมื่อกี้
ท่านกูนี่อยู่จักเป็นเดือนนี่มันจะบ่ได้เฮ็ดเวียก
อยู่บางแม่จะคืนวะ
สม
ฮะ
ท่านเองนี่อยู่จักเดือนหนึงที่จะบ่ได้เฮ็ดเวียก
สายกูเรียกว่ามัน เลยโลด มันก็กินแต่น้ำห้อนแล้ว
น้ำฮ้อนก็แซ่บกระดอพี่น้องเอ้ย
รับแล้ว
แค่นี้มา
รับบ่
ดาลีนเฮ้ย
รับบ่ รับบ่ใหญ่
ลูกชายมึงหลับวะฮะ
ให้มันเย็นก่อน
ฮะ
โสมมึงจะไปดมมะ ลูกเขานะ เฮ็ดปั่นลิงแค่มึงนี่
อ่ามึงไง
<laughs>
เนาะห้ามเนาะ
บ่เป็นตาอยากโดดเลยเนาะแม่ชมในนี่เนาะ
เออ
เล่าให้นะว่าเล่าให้นะชม
ว่าเฮอรอดเนาะห้ามเนาะพี่ดื้อเนาะ
อืม
ยายมาแล้วพี่ดื้อคืออ้ายก็ดีคือกันเนาะ
ถ้าตัวอยากดมนะตัวกะหิพะแล้วเริ่มผลิตลูกนะว่าอย่าหาดมลูกโม่
ผลิตลองผลิตมันเผาแล้วมัน
<laughs> ว่าท่านเฒ่าซ้ำสมนี่บ่สิท่านเฒ่าอายุของก็เท่าใดสาวปลายบ่แม่นบ่
บ่หามคือบ่ไปหามเสียบ
บ้า
เท่าใดสะสม
มันคือมันได้หาม
บ่สม
มันสามารถได้บ่
เท่าใด
โอ้ย ไปจี้ไป
บอกมาสิเลขอายุน่ะเท่าไหร่
สี่สิบแล้วจ้า
เอาว่าตะกี้ว่าสาวปลาย
บ้าบ่
<laughs> สองเถื่อสาวปลาย
อะไร เออ อยู่แล้วเนาะอะไรเนาะ
สองเกียร์เข้าหาพี่
ห้ามห้าสิบตัว
นี่เคยไหมเด้อพี่น้องเด้อ
เราคือเมียเพิ่นน่ะบ่เห็นบ่
คุณเมียเพิ่นคือบอกมานำมันนะครูน่ะ
สามสิบบ่ฮอดห้าสิบเราอ่ะ
โอ้เราแล้วเราแล้วหอดเราหอดอยู่แล้ว
โอ้ฮอดแล้ว
ล่อเด้อหน้าตาดี
ห้าสิบสาม
แล้วเพิ่นแล้วบ่ฮอด
ให้ดีใจได้อหาเจเงินเอ้ย
สบายดี
เจเงินกับเจนิโน่น้องก็มา
บ่าวแขก มากับผู้ใด
ว่าสิเมื่อปลาห้องก็เว้าพื้น
นั่นนะบอก
อืม
อิจฉาหมู่นะขนาดเนาะ
อีสาเรื่องหยังกว่ามีเรื่องหยังให้อีสาน่ะ
พอช่วยกลัว
ว้ายมืดกับมืดนี่สิว่าสวย
มัน พิ่นให้แล้วหมอทันหมอ
เอากระต่ายไผโคมย่างมากูนึกว่ากระซื้อเฮ้ยมึงน่ะ
ให้บ่อยากได้ลูกผู้ชาย
คนคนมัน
เพิ่นน่ะว่า
คนทุกข์เนาะเราแหละเนาะ
ซาซานงน่ะให้บ่อยากได้ลูกผู้ชาย
เออท่านหมอว่าจะจะให้แล้วยันลูกเสียใจค่ะวะ แล้วหัวกระสั่นกับป้าไว้ข่อยเรียก
ได้
ท่านหมอเลยว่า
เออ
หัวควรอีนงก็จะว่าให้บ่อยากได้ลูกผู้ชาย
บ่อยากได้กะทีแล้วมันออกมาแล้วเนาะ
ออกมาเลยเนาะ
นอนมือกายจะพากนอนจากเงิน
เออนอนกันลูกลูกชายคนนั้นก็นอนเมื่อไกลแต่ไผ่ได้คิด
ผัวก็เกิดมาน่ะ
เออ นอนมือกายจะพาก
ใช่หูไปอยู่
เออ
แต่อย่าคุ้มวะกันยังวะ
นั่นแหละบ่ไปเอกเบิ่งก้อนน้องรุ่นออกมาแล้วบัดนี้มันผิดหวังแล้วมันอยากซอกเห็นไหม
อันแยกเข้าไปว้ายลูกชายท่านนี่
มารุ่น
แต่อย่าคุ้มวะเห็นเนาะ
ตามโลซี
ท่านหมอจะถามมาไห้นะเขายังว่าจะตอนมันไห้ ไห้เห็นยังเขาไห้เขาไม่ได้ลูกผู้ชายว่าจ้ะ
คือเดียวว่าหายเจ็บบ่เฮ้ย
แล้วว่าไห้มันเจ็บ
หมอน่ะยัวๆใส่
เออ
ฉันบ่อยากได้เนาะค่อยเอา
เออ
เรียน
มันกระใจเติบเด้อแต่แม่ลูกอ่อนผู้นี้
หัวมันเนาะข่อยเกิดว่าก็บ่เคยพ่อยังเชื่อได้
แทนที่สิดีใจเนาะลูกออกมาน่ะ
ได้ตรงนี้มันยังหาย
เออ
ได้ตรงนี้มันก็หายมันบ่อยากได้ผู้ชายนะ
เออ
มันเห็นกันอยู่ใช่เนาะ แต่อย่ากลัวเลย
ใครอยากได้มันเป็นรักโคกคือบักทองเหมือนแล้วยังได้
ลักโคกไปเฮ้ย
เมื่อบักทองไปรักโคกคนละพันผูกแขนเขาสั่งไปได้นี่นะลืมหมดจ้ะ
ยิ่ง
โอ้ยก็บักทองนี่แหละเฮ้ยไปรักโคกเขายังไง
บ่ เท่าใหญ่นะครับเวลาทำกิจกรรมอย่าเฮ็ดแต่ท่าเก้ามันจึงได้ท่าผู้หญิง
โอ้ยสาวแขกไม่ใช่สาวแขกก็ท่าเก้าว่าสาวแขกนะว่าจะ
เพราะคอยคอยอยากได้ลูกผู้ชายเฮ้ยคอยนะ
ถ้าได้ได้มียิ่งมันจะตายแล้ว
บ่คอยอยากได้ผู้ชายได้ไถนาได้ คอละพื้นกระด้อลูกออกมานะ
รักพวกเจ้าเลย
ป้าไปมาเด้อ
คอลดพื้นกระด้อได้ลูกชายนั่นออกมาแล้ว ดีใจปลื้มมกปลื้มใจ
ไม่ได้แล้วแม่มันสิ
แม่มันก็ดีใจ
ลูก
เขาก็ว่าบ่มีผู้ใดซอยเวียกเขาเฮ้ยได้แยกเขาไปน้ำลูกน้ำเมียอะไรกันแล้วค่ะ
อืม
สมัยสมมติ
มีแต่เจตุกกี้แล้วไปน้ำเพิ่นนะกับผัวเพิ่น
เลยน้ำคือเจนี่โน่นแหละเอาผู้หญิงจนได้
อืม
แม่แล้วผู้บ่เจ็บมันเราสู้
เจ็บกับบ่พ่อหันมือก็ได้
มันก็ได้ง่ายอยู่บอก
แนวมัน
มึงเบ่งเด้อน้องเด้อมึงอย่ากั้นเด้อแม่เบ่งผันกั้นมึงแน่
ทีนี้มาจี้เงิน
ฮะ
แนวมัน
เออ
เออเขาไม่จะเก็บไม่จะเอา
พี่น้องสิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ
โอ้ย
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็
เช้านี่ก็ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซ่องเบาแขกในเด้อขอขอบใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ
เออ เช้าน้ำมากๆแล้วเนาะ
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า
ปิ้งกามนะใหญ่อยู่เพื่อนกูเลยตัว
คนกับมาตุ่มมานุ่มลายขนาด เจ๊ตุ๊กกี้เดี๋ยวสิมานอนบ่คะ
ว่าฉันแล้วเป็นไข่ตั้งแต่เมื่อวานนี้บริกินกับ
เจ๊ตุกกี้
โควิด
กับเป็ด
มานอนแล้วเจ๊ตุกกี้นี่
บ่จักนี่นะ
จ้ะเป็นไข่ตั้งแต่เมื่อวานนี่ทานกินกับปุ้นก็นอกจะเป็นไข่เป็นหนาว
เออ
บอก
ว่าเพื่อนสาวนงน่ะเมื่อวานนี่เพิ่นล่อกินข้าวปุ้นน่ะจนบ่ได้กินบ่าวแขกว่าสิซื้อมาให้กินโลนึงเลยมาเลยเขาผัดปี๊บเนาะเขาอัน อันในหม่องเขาเฮ็ดโรงงานข้าวปุ้นนะ
ที่เป็นว่าซาดกับมันกับบุ่นกันนะเนาะ
ข้าวปุ้นเป็นมันเลยได้อยู่กำก่อน
นะ มีโน่นกับว่าเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยแบบถึงไม่คนเด็ก
มาแล้วมาหาเพิ่นนะเพิ่นไปหาไม้
ก็แล้ว
อันตอกมัดก้าเฮ้ย